สี่อย่างนะที่จะต้องให้เด็กเขามีติดตัวเอาไว้ ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกใบนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าเขามีทักษะสี่อย่างนี้มันก็มีโอกาสที่เขาจะเอาตัวรอดได้ เมื่อวันนั้นมาถึงนะ อืม อันที่หนึ่งก็คือ เข้าใจตัวเอง เออ เขาต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตนี้ อันที่สองคือเข้าใจคนอื่น ก็คือมีความสามารถในการสื่อสารกับคนอื่นได้นะ ทั้งหมดนี้ก็คือทั้งสองอย่างนี้ก็คือเรื่องของ อี คิว ใช่ไหม อี คิว ก็ติดไว้อีกแล้วนะ คือจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังนะ อันที่สามก็คือมีทักษะในการปรับตัวครับ ก็คือสามารถปรับตัวได้ เผชิญความล้มเหลวได้ แล้วก็สามารถ ลุกขึ้นยืนใหม่ หลังจากที่ ตกตุบลงมา เอ่อ กลับมาพักใจนิดหน่อย แล้วก็ลุกขึ้นยืนใหม่ได้ อันที่สี่ก็คือความคิดสร้างสรรค์ และความต้องการที่จะเรียนรู้ แบบไม่หยุดยั้งนะ เพราะว่าผมพูดอยู่ตลอดนะฮะ ว่า คนเราเกิดมาเนี่ย มีชีวิตอยู่ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ ปีเนี่ย เราต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะ จริงๆการศึกษาในเรื่องของสมองเนี่ย เขาก็บอกว่าแม้กระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ลมหายใจสุดท้ายเนี่ย สมองเรามันก็ยังมีการ ขยายสัญญาณไม่หยุดนะ คือเซลล์มันอาจจะไม่ ไม่ ไม่ได้แบ่งตัว แต่ว่าการแตกแขนงของเส้นประสาทเนี่ย มันยังเกิดขึ้นนะ แม้กระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเรามัน มันจากร่างกายเราไปแล้วเนี่ย สมองมันก็ยังมีการแบ่ง แบ่งเส้นใยประสาท ขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้น อันที่สี่ก็สำคัญ ก็คือทำไงให้เขามีความอยากจะเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ ทีนี้ถ้าเด็กที่มีทักษะทั้งสี่อย่างเนี่ยติดตัวไว้ คือไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ย ผมก็เชื่อว่า เขาก็จะอยู่กับมันได้นะครับ